สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง 7 วิธีเสริมสร้างสัญชาตญาณให้แข็งแกร่ง ทำไมเราจำเป็นต้องฟังเสียงสัญชาตญาณ คุณเคยมีประสบการณ์ที่เหมือนกับว่ามีเสียงในหัว บอกให้คุณทำบางอย่าง หรือไม่ทำบางอย่างหรือไม่ โดยที่คุณเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไม บางครั้งนะคะ มันอาจจะเป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆ แต่พอคุณทำตาม กลับพบว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า สัญชาตญาณค่ะ หรือความรู้สึกข้างในที่บอกให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องคิดมาก ลองนึกถึงเวลาที่คุณเดินเข้าไปในร้านอาหารแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า มีอาหารจานหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจให้คุณต้องสั่งมัน ทั้งที่คุณยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร หรือเวลาที่คุณพบใครสักคนในครั้งแรก แล้วคุณรู้สึกทันทีว่าเขาเป็นคนดีแน่ๆ นี่แหละค่ะ คือสัญชาตญาณที่ทำงานโดยอัตโนมัติ มันคือความสามารถพิเศษของเราที่จะช่วยให้เราตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องใช้เหตุผลซับซ้อนมากมายเลยค่ะ เราทุกคนนะคะต่างตระหนักดีถึงบทบาทสำคัญของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราในการรวบรวมข้อมูล แต่พวกเราส่วนใหญ่นะคะกลับมองข้ามความสำคัญของประสาทสัมผัสที่ 6 หรือที่เรียกว่าสัญชาตญาณ คุณคงจะเคยได้ยินผู้นำทางจิตวิญญาณ มักจะขอให้คุณทำตามสัญชาตญาณบ่อยๆ ใช่ไหมคะ สัญชาตญาณคืออะไร ทำไมมันจึงสำคัญ สัญชาตญาณคือความสามารถในการรับรู้บางสิ่งบางอย่าง โดยที่ไม่ต้องใช้เหตุผลอย่างมีสติ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ ที่บอกคุณว่าสิ่งนั้นดีสำหรับคุณหรือไม่ มันเป็นความสามารถในการได้รับความรู้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลหรือสติปัญญา และเนื่องจากเรานะคะได้เติบโตมาในวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยสติปัญญา คุณอาจจะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะเชื่อว่าการไว้วางใจสัญชาตญาณแทนเหตุผลหรือสติปัญญานั้นจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่วิธีการเสริมสร้างสัญชาตญาณให้แข็งแกร่ง The Key อยากจะขอเสนอข้อแตกต่างระหว่างเหตุผลกับสัญชาตญาณเพื่อให้คุณเห็นความแตกต่างและก็ตัดสินใจด้วยตนเองดังนี้ค่ะ เหตุผลคือหน้าที่หลักของสมองส่วนหน้า แต่สัญชาตญาณจะมาจากศูนย์กลางหัวใจ ซึ่งหัวใจนะคะเป็นอวัยวะแรกที่พัฒนาขึ้นในร่างกายของเรา และมีศักยภาพในการตอบสนองต่อพลังงานที่แรงกว่าสติปัญญาถึง 5,000 เท่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าสติปัญญาของเรานะคะถูกจำกัดด้วยตัวกรองและก็ปรับสภาพต่างๆมากมายที่เราเผชิญมาตลอดในชีวิตค่ะ รวมถึงวัฒนธรรมที่เราเกิดมา การป้องกันอัตตาของเราเอง และความคิดเห็นของผู้คนรอบข้างเราด้วย ดังนั้นสติปัญญาของเราอาจถูกปรุงแต่ง แล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไขมากเกินไป แล้วก็นำทางเรานะคะไปสู่ความเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง โดยที่มันนะคะอาศัยพลังของการถกเถียง และก็การใช้เหตุผล ในทางกลับกันนะคะ หัวใจของคุณเป็นศูนย์รวมพลังงานที่แท้จริง และไม่สามารถที่จะโกหกได้ คนที่มีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งนะคะ มักจะรับรู้พลังงานของคนอื่น โดยสัญชาตญาณ ตัดสินใจเลือกแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้ชีวิตที่แท้จริงกว่า ดังนั้นหากเราต้องการฟังสัมผัสที่ 6 หรือสัญชาตญาณของเราจริงๆ เราก็ต้องเปิดพื้นที่หัวใจของเรา แล้วก็ฟังเสียงอันเงียบสงบของมัน เพราะเสียงสงบของหัวใจและเสียงสัญชาตญาณของเราเป็นสิ่งเดียวกันนั่นเองค่ะ สัญชาตญาณไม่ใช่เรื่องของโชคหรือการคาดเดาลอยๆนะคะ มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมอง การประมวลผลข้อมูลจากประสบการณ์ในอดีต และสัญญาณต่างๆ ที่เรารับรู้โดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญนั่นก็คือ เราสามารถฝึกฝนให้สัญชาตญาณของเราคมชัด และก็แข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีเสริมสร้างสัญชาตญาณของเราให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะให้เรานะคะสามารถฟังแล้วก็เชื่อในเสียงข้างในตัวเองได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ 1. เรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในงานเลี้ยงใหญ่ แล้วมีคนมาชวนคุณคุย คุณรู้สึกได้ทันทีว่าเขาดูไม่น่าไว้วางใจ แต่คุณไม่รู้ว่าทำไม นั่นแหละค่ะ คือสัญชาตญาณของคุณที่กำลังทำงาน งานวิจัยบอกว่าสมองของเราสามารถประมวลผลข้อมูลจากสิ่งที่เราเคยเห็นหรือเคยเจอในอดีต แม้ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ตาม ถ้าคุณนะคะอยากฟังเสียงนี้ให้ชัดเจนขึ้น ลองหาเวลาที่จะนั่งเงียบๆหรือทำสมาธิดู การปล่อยให้สมองมีเวลาผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณนะคะสามารถได้ยินเสียงจากหัวใจตัวเองได้ดีขึ้น อย่างเช่น ลองนั่งเงียบๆ หลังจากวันที่คุณเหนื่อยล้า แล้วคุณจะเริ่มได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้นค่ะ 2. เชื่อมั่นในความรู้สึกแรก เคยไหมคะที่คุณรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับบางสิ่งตั้งแต่แรกเห็น แต่สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะไม่เชื่อสัญชาตญาณ แล้วกลับพบว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิด นั่นแหละค่ะ คือสัญชาตญาณที่กำลังบอกคุณตั้งแต่แรก ความรู้สึกแรกนั้นมักจะมาจากการประมวลผลอย่างรวดเร็วของสมอง ในส่วนที่ทำงานโดยไม่ต้องคิดมาก ลองฝึกที่จะเชื่อมั่นในความรู้สึกแรกของคุณดูนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วหยิบชุดหนึ่งออกมาดู แล้วรู้สึกว่ามันใช่เลย ลองใส่ชุดนั้นเลยค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องลังเลสงสัย คุณอาจจะพบว่ามันคือชุดที่ดีที่สุดสำหรับวันนั้นจริงๆก็ได้ 3. ทำความรู้จักกับตัวเองให้ลึกซึ้ง การรู้จักตัวเองให้มากขึ้น คือกุญแจสำคัญในการฟังเสียงสัญชาตญาณของเรา บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเสียงสัญชาตญาณมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ แต่มันอาจจะเป็นเพียงเสียงของความกลัว หรือความกังวลที่เรามีอยู่ภายในนั่นเอง ลองนึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกเมื่อคุณต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ คุณกลัวเพราะอะไร คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อทำตามสัญชาตญาณ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวการขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคนอื่น คุณอาจจะต้องแยกแยะว่าสัญชาตญาณที่บอกคุณว่าอยากขึ้นเวที นั่นมันคือเสียงของความกลัวหรือไม่ การรู้จักตัวเองจะช่วยให้คุณฟังเสียงที่แท้จริงในใจของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 4. ปล่อยวางความกังวล ความกังวลมักจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงสัญชาตญาณอย่างชัดเจน ลองคิดถึงเวลาที่คุณกังวลเรื่องอะไรสักอย่าง อย่างเช่น การสอบหรือการสัมภาษณ์งาน มันอาจจะทำให้คุณคิดฟุ้งซ่าน คิดมาก จนไม่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลได้ ซึ่งการวิจัยทางสมองนะคะ แสดงให้เห็นว่าเมื่อเรามีความกังวลมาก สมองส่วนที่ใช้ในการตัดสินใจที่มีเหตุผลจะทำงานได้ไม่เต็มที่ วิธีการแก้นั่นก็คือ ลองฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิ เพื่อที่จะทำให้จิตใจสงบ และก็เปิดโอกาสให้สัญชาตญาณได้ทำงานด้วยค่ะ ลองนึกถึงกิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลาย อย่างเช่น การฟังเพลงโปรด หรือการอาบน้ำอุ่นๆ แล้วคุณจะพบว่าความคิดของคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นค่ะ 5. ฝึกการสังเกตสัญญาณจากร่างกาย ร่างกายของเราสามารถบอกเราได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ อย่างเช่น ลองนึกถึงเวลาที่คุณรู้สึกกังวลมากๆ ร่างกายของคุณอาจจะเริ่มมีปฏิกิริยาอย่างเช่น เหงื่อออก มือไม้สั่น หรือหัวใจเต้นแรง นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณจากร่างกายที่บอกคุณว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ในทางกลับกัน ลองคิดถึงเวลาที่คุณรู้สึกสบายใจ เมื่ออยู่กับใครบางคน ร่างกายของคุณจะรู้สึกผ่อนคลาย นี่แหละค่ะ คือสัญญาณที่บอกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัย และควรทำตามสัญชาตญาณ ลองฝึกสังเกตว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆ แล้วคุณจะเข้าใจสัญชาตญาณของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 6. เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ทุกคนนะคะล้วนมีประสบการณ์ที่สอนให้เรารู้จักสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณทำตามหรือไม่ทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วดูว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ทำตามสัญชาตญาณแล้วมันดี ก็ถือเป็นบทเรียนให้คุณเชื่อมั่นในเสียงของตัวเองในอนาคต อย่างเช่น ถ้าคุณเคยรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการลงทุนในบางอย่าง แล้วเลือกที่จะไม่ทำตามความรู้สึกนั้น แต่สุดท้ายกลับพบว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิด นั่นคือสัญชาตญาณของคุณกำลังบอกคุณตั้งแต่แรก ลองใช้ประสบการณ์เหล่านี้เป็นบทเรียนในการพัฒนาสัญชาตญาณของคุณในอนาคตดูนะคะ 7. ฟังสัญชาตญาณของคนอื่นเป็นตัวอย่าง ในการฟังเรื่องราวของคนอื่นที่เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เราพัฒนาสัญชาตญาณของตัวเราเองด้วย ลองถามคนที่คุณชื่นชมว่าเขาตัดสินใจเรื่องสำคัญๆในชีวิตอย่างไร หรือฟังประสบการณ์ของคนรอบตัวเกี่ยวกับการทำตามสัญชาตญาณของพวกเขา อย่างเช่น ถ้าคุณมีเพื่อนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ลองถามเขาว่าเขาใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจอย่างไร การฟังเรื่องราวของคนอื่นนะคะ จะช่วยให้คุณเห็นภาพว่าสัญชาตญาณทำงานอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆ และมันจะทำให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้นค่ะ การฝึกฝนและเสริมสร้างสัญชาตญาณของคุณเป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆ และมันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและถูกต้องมากขึ้น จงอย่าลังเลที่จะฟังและก็เชื่อในเสียงข้างในตัวเองนะคะ เพราะมันคือเครื่องมือที่มีพลังในการนำทางชีวิตคุณ ให้โอกาสตัวเองได้ฝึกฝนและก็เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณนั้นง่ายขึ้น ให้เวลาในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ ฟังเสียงภายใน แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณที่คอยชี้แนะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่คุณต้องการนั้นไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ มันอยู่ตรงหน้าคุณนี่เอง เพียงแค่คุณพร้อมที่จะฟังแล้วก็ทำตามเสียงนั้นอย่างแท้จริง การฟังเสียงสัญชาตญาณคือการให้เกียรติความรู้สึกของตัวเอง และเปิดรับความจริงที่จิตวิญญาณพยายามสื่อสาร ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจและก็สนับสนุน The Key นะคะ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ The Key ขอสวัสดีค่ะ